สวัสดีค่ะ ผู้ติดตามเพจ Facebook VOA Thai นะคะ วันนี้ค่ะ คุยข่าวรอบโลกกับ VOA Thai ประจำวันศุกร์ที่ 3 กรกฎาคม พุทธศักราช 2563 ตามเวลาประเทศไทยนะคะ อยู่ด้วยกัน 3 คน 3 สไตล์นะคะ ดิฉันนิธิกาญจน์ กำลังวรรณ คุณรัฐพลอ่อนสนิท และคุณนพรัตน์ชัยเฉลิมมงคลพูดคุยข่าวกันวันนี้นะคะ เริ่มที่การนับถอยหลังเข้าสู่วันชาติสหรัฐค่ะ วันเสาร์นี้ 4 กรกฎาคมนะคะ ซึ่งประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ก็เกริ่นเลยว่างานจะต้องยิ่งใหญ่อลังการดาวล้านดวงกันอย่างไม่ต้องสงสัยนะคะ โดยผู้นำสหรัฐก็ทวีตข้อความเลยนะคะ ในวันนี้ โดยบอกว่างานปีนี้มาในคอนเซปต์ 2020 Salute to America ซึ่งยิ่งใหญ่ตามเจตนารมณ์ของประธานาธิบดีทรัมป์ และจะเป็นการรำลึกถึงความรักชาติ และก็สดุดีผลงานของบุคคลในเครื่องแบบ ผู้นำสหรัฐจะขึ้นกล่าวสุนทรพจน์ค่ะ แล้วก็จะปิดท้ายแบบอลังการด้วยการแสดงดอกไม้ไฟตระการตาเท่าที่เคยจัดมาในอเมริกานะคะ ด้วยดอกไม้ไฟราว 10,000 ชุด ถ้าใครได้ชมงานปีที่แล้วก็ต้องบอกว่าอลังการอยู่แล้ว
อืม
ปีนี้จะอลังการกว่าเดิมหรือไม่ ต้องรอติดตามนะคะ ทีนี้ถ้าพูดถึงงบประมาณก็อลังการอีกเช่นกัน เพราะว่าเมื่อปีที่แล้วนะคะ ก็ใช้งบประมาณไปที่กรุงวอชิงตันเนี่ยสำหรับงานนี้งานเดียว 13 ล้านดอลลาร์เข้าไปแล้วส่วนมาตรการในการดูแลเรื่องการระบาดของโควิด-19 นะคะ ก็เจ้าหน้าที่จะเตรียมแจกหน้ากากให้กับผู้เข้าร่วมงานถึง 300,000 ชิ้น แต่ทีนี้บอกว่าก็ไม่ได้บังคับนะว่าจะต้องสวมหน้ากากไปเข้าร่วมงานหรือไม่ ทีนี้นายกเทศมนตรีหญิงของกรุงวอชิงตันก็ตกอกตกใจเลยบอกว่าสถานการณ์ในกรุงวอชิงตันตอนนี้กำลัง reopening อยู่ในเฟส 2 ซึ่งก็ยังคงควบคุมให้ประชาชนหลีกเลี่ยงการชุมนุมกันอยู่ แล้วก็ต้องรักษาระยะห่างทางสังคม ก็กลัวว่าตัวเลขติดเชื้อนั้นจะพุ่งสูงขึ้นนะคะ ในตัวเลขล่าสุดของมหาวิทยาลัยจอห์นฮอปกินส์ก็บอกว่าเฉพาะในอเมริกาตอนนี้มีผู้ติดเชื้อกว่า 2,700,000 คนและเสียชีวิตไปกว่า 128,000 คนนะคะ ส่วนทั่วโลกตอนนี้ติดเชื้อเกือบ 11 ล้านคนเข้าไปแล้ว และเสียชีวิตเกือบ 520,000 คนค่ะ ข้ามกันไปที่ฝั่งเอเชียบินไกลหน่อยนะคะสำหรับเหตุสะเทือนขวัญที่เกิดขึ้นในเมียนมารายละเอียดเป็นอย่างไรบ้างคะคุณนพรัตน์คะ
ครับเป็นรายงานของทาง CNN ครับโดยอ้างข้อมูลจากสำนักดับเพลิงของเมียนมาบอกว่ามีผู้เสียชีวิตแล้วอย่างน้อย 162 คนจากเหตุดินถล่มที่เหมืองหยกแห่งหนึ่งในรัฐคชินนะครับทางเหนือของเมียนมาโดยเจ้าหน้าที่ระบุครับว่าดินถล่มครั้งนี้เกิดขึ้นจากการที่มีฝนตกหนักบริเวณเมืองพากันซึ่งเป็น เมืองเหมืองหยกนะฮะซึ่งมีเหมืองอยู่หลายแห่งในเช้าวันพฤหัสบดีตามเวลาท้องถิ่นปัจจุบันนี้มีรายงานว่ามีผู้นำตัวถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลแล้วประมาณ 54 คนนะครับและคาดว่าจะมีผู้เสียชีวิตมากกว่านี้ด้วยและมีการแชร์ภาพโพสต์ทาง Facebook ว่าเจ้าหน้าที่กู้ภัยเนี่ยช่วยกันดึงศพออกมาจากโคลนแล้วก็พากัน แบกพาศพเนี่ยผ่านทางแคบๆที่มีน้ำท่วมอยู่สภาพอากาศที่นั่นก็มีรายงานว่ายังไม่ดีขึ้นมีฝนตกหนักมากจนทำให้เจ้าหน้าที่กู้ภัยต้องระงับภารกิจชั่วคราวด้วยมีข้อมูล เกี่ยวกับเรื่องเหมืองในเมียนมานะครับว่าปัจจุบันนี้เมียนมาผลิตหยกราว 70% ของความต้องการตลาดโลกเลยนะครับแล้วก็เมืองพากันอย่างที่บอกเป็นเมืองที่มีเหมืองหยกอยู่มากที่สุดในโลกด้วยมีเหตุดินถล่มอุบัติเหตุต่างๆตามเหมืองอัญมณีในเมียนมาบ่อยครั้งนะครับเพราะว่าเหมืองส่วนใหญ่อยู่ในบริเวณที่ห่างไกลการควบคุมของเจ้าหน้าที่ถือเป็นเหมืองเถื่อนแล้วก็มีสภาพการทำงานที่เสี่ยงอันตรายด้วยครับอันนี้ก็ต้อง รับฟังกันไว้นะครับ
ก็เป็นเหตุสะเทือนขวัญที่เกิดขึ้นในฝากฝั่งเอเชียใกล้บ้านเราด้วยนะคะ ขยับกลับมาที่สถานการณ์โลกไปดูการสำรวจเรื่องการรับรู้ข่าวสารซึ่งมีผลต่อสถานการณ์โควิด -19 อีกเช่นกัน วันนี้คุณณัฐพลมีรายงานเกี่ยวกับการศึกษาใหม่ที่บอกว่ามีคนจำนวนหนึ่งพึ่งพาแต่สื่อสังคมออนไลน์ในการเสพข่าวสาร ซึ่งกลุ่มนี้เนี่ยน่าจะมีความเสี่ยงในการรับรู้ข่าวสารที่ผิดพลาดด้วย รายละเอียดเป็นอย่างไรบ้างคะคุณณัฐพลคะ
ใช่ครับนี่ก็ถือว่าเป็นอีกศึกหนึ่งนะสำหรับคนที่ต้องการควบคุมการระบาดที่จะต้องให้ความสนใจอย่างยิ่งก็คือเรื่องการรับรู้ข่าวสารที่ไม่จริง ข่าวสารที่ไม่จริงคืออะไรก็เช่นข่าวสารที่เชื่อว่าโควิดไม่มีจริงโควิดไม่เป็นอันตรายนะฮะคนที่เชื่อเรื่องเหล่านี้เนี่ยผลสำรวจจากนักวิจัยที่มหาวิทยาลัย
อืม
King's College ที่ลอนดอนกับสำนัก ทำโพล Ipsos Mori เนี่ยได้บอกนะครับว่าคนที่พึ่งแต่โซเชียลมีเดีย มีโอกาสที่จะหลงกลหรือว่าไปเชื่อในข้อมูลผิดๆเหล่านี้ที่ว่ามาอย่างชัดเจนเลยการสำรวจคนอังกฤษ2,200
อืม
กว่าคนเนี่ยได้ชี้นะครับว่า ความเชื่อเช่นว่า เสา 5G เนี่ยมีส่วนที่ทำให้เกิดการระบาดของโควิด -19 นะฮะฟังแล้วก็ถอนใจนะปรากฏ
อื ม
อืม
ว่าเขาบอกว่าคนที่เชื่อเรื่องนี้เนี่ยมีอยู่ 8% แต่ว่า 8% เหล่านี้เนี่ย 60% ของคนเหล่านี้ รับข่าวสารจาก YouTube นะฮะ
อืม
ตำรวจบอกได้ว่าน่าจะมีส่วนเกี่ยวข้องที่ทำให้คนนั้นไปทำลายเสา 5G ในอังกฤษหลายครั้งหลายคราวนะครับ แล้วก็ อีกประเด็นหนึ่งคือประเด็นว่าโควิดไม่มีอยู่จริงนะฮะ
อืม
คนที่เชื่อเรื่องเหล่านี้เนี่ยปรากฏว่ารับรู้ข่าวสาร ผ่าน Facebook ถึง 60% นะฮะ
อืม
ก็ถ้าเทียบกับคนที่ ไม่เชื่อในเรื่องเหล่านี้เนี่ยเปอร์เซ็นต์น้อยกว่าเยอะที่พึ่งพาข่าวสารจากโซเชียลมีเดีย ก็จึงมีการเรียกร้องนะครับว่า สื่อสังคมออนไลน์ก็ควรจะแสดงความรับผิดชอบด้วยนะฮะ Facebook ก็ได้บอกครับว่าที่ผ่านมานั้นก็ได้ลบข้อมูลข่าวสารที่ ไม่ สร้างอันตรายต่อการระบาดของโควิด -19 นะครับรวมกันแล้วเนี่ย Twitter YouTube Facebook เนี่ยบอกว่า หลายแสนโพสต์ทีเดียวนะที่บริษัทเหล่านี้
อืม
ได้ถอนออกไปจากระบบ มีแรงกดดันอีกอย่างนึงก็คือว่า คนก็สงสัยว่า Facebook อ้างนะครับว่าข่าวสารที่ Facebook ได้แปะคำเตือนไว้บอกว่าอาจจะมีเนื้อหาที่ไม่ถูกต้องควรระมัดระวัง Facebook ว่า 95% ของคนที่เห็นข้อมูลเตือนนั้นจะไม่ไปคลิก
อืม
แต่นักวิจารณ์บอกว่า
อืม
กระบวนการภายในของระบบเหล่านี้หรือว่าการตรวจสอบความมีประสิทธิภาพของการเตือนนั้นยังถือว่าเป็นเรื่องที่ไม่โปร่งใสนักควรจะเปิดให้มีการตรวจสอบได้นะ ทั้งนี้และทั้งนั้นที่ผ่านมาบริษัทต่างๆเหล่านี้โดยเฉพาะโซเชียลมีเดียนั้นก็รบกับประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์บนสื่อเหมือนกัน หลังจากที่ Twitter ได้แปะคำเตือนทวีตหนึ่งของโดนัลด์ทรัมป์นะครับประธานาธิบดีสหรัฐก็ลงนาม กฎหมายที่เป็นผ่าน การตัดสินเป็นคำสั่งของฝ่ายบริหารที่ ต้องการที่จะยกเลิกการคุ้มครองทางกฎหมายต่อบริษัทโซเชียลมีเดียเหล่านี้นะฮะ นั่นก็เป็นเรื่องอย่างที่บอกเป็นศึกด้านหนึ่งที่จะต้อง
อืม
ใช้ความพยายามอย่างยิ่งในการป้องกันการแพร่ข่าวสารที่บิดเบือนความจริงเรื่องโควิด -19 โดยเฉพาะอย่างที่คุณนิติการบอกว่าตัวเลขทั่วโลกนั้น 11 ล้านที่ติดเชื้อนะฮะ
อืม ถ้าจะบอกว่าไม่จริงเนี่ยตัวเลขอย่างนี้สถิติอย่างนี้มันจะปรับเพิ่มขึ้นได้ยังไงนะคะก็เป็นคำถามแล้วก็เป็นโจทย์ของเราอีกขั้นหนึ่งว่าในการรับรู้ข่าวสารเองหรือว่าการนำเสนอข่าวสารเองเนี่ยก็จะต้อง ยึดหลักการให้มากยิ่งขึ้นแล้วเราก็ควรที่จะพึ่งพามากกว่า1แหล่งข่าวเป็นหลักนะคะก็เป็นประเด็นสำคัญในการเสพข่าวสารง่ายๆที่ไม่ต้องพึ่งพาแค่โซเชียลมีเดียเพียงอย่างเดียวนะคะ
ครับ
พูดคุยกันต่อเข้าสู่ประเด็นเศรษฐกิจกันดีกว่านะคะเราติดตามกันทุกสัปดาห์เลยโดยเฉพาะทิศทางตลาดแรงงานในอเมริกาที่ตอนนี้ก็ไม่รู้ว่าจะฟื้นตัวดีขึ้นหรือยังแล้วเศรษฐกิจโลกตอนนี้เราไปในทิศทางไหนกันแล้วยกพื้นที่ให้คุณนพรัตน์อัปเดตสถานการณ์เศรษฐกิจกันเลยค่ะ
ครับ อืม ครับก็คือประเด็นแรกคือเรื่องของข้อมูลแรงงานนะครับอันนี้มีทั้งของยุโรปและของสหรัฐเลยโดยรวมถือว่าดีขึ้นนะครับอย่างที่ยุโรปเนี่ยตัวเลขผู้ที่ว่างงานเนี่ยอัตราอยู่ที่ประมาณ 7.4% ในเดือนพฤษภาคมต่ำลงจากไม่สูงขึ้นจากเดือนที่แล้วแค่นิดเดียวคือ 7.3% ในเดือน เมษายนเดือนก่อนหน้านั้นนะครับในขณะที่ของอเมริกาเองอัตราการว่างงานในเดือนมิถุนายนซึ่งออกมาวันพฤหัสบดีตามเวลาท้องถิ่นอยู่ที่ 11.1% ลดลงนะครับจากเดือนก่อนหน้าคือพฤษภาคมของสหรัฐที่ 13.3% แต่ว่าความเหตุผลที่ทุกอย่างดีขึ้นเราก็เข้าใจกันเป็นเรื่องของการปลดล็อกมาตรการต่างๆคนสามารถกลับมาทำงานได้มากขึ้นแต่ทั้งสองฝั่งทั้งยุโรปและทั้งสหรัฐผู้ประกอบการและผู้เกี่ยวข้องไม่มีใครแน่ใจเลยว่าสถานการณ์จะดีหรือเปล่าเพราะอย่างที่ยุโรปเองก็ตอนนี้เป็นฤดูร้อนแล้วคนเริ่มกลับมาเที่ยวแล้วแต่คนยังไม่กลับมาเที่ยวจริงๆขณะที่สถานการณ์การระบาดมันก็มีกลับมาพุ่งกลับมาเช่นเดียวกับที่สหรัฐเองที่หลายรัฐเริ่มมีการติดเชื้อมากขึ้นทำให้การเปิดกิจกรรมต่างๆก็มีการชะลอหรือแม้บางแห่งมีการสั่งปิดว่าอย่ากลับไปปิดเหมือนเดิมอย่าเพิ่งเปิดเลยเพราะฉะนั้น
อืม
ตัวเลขที่ดีขึ้นไม่ได้แปลว่าทุกอย่างจะดีขึ้นหลังจากนี้เราต้องดูยาวๆกันหลังจากนี้นะครับ จากเรื่องของอัตราการว่างงานแล้วไปเรื่องของความสัมพันธ์ระหว่างไทยไม่โทษครับระหว่างสหรัฐกับจีนนะครับสหรัฐออกคำเตือนโดยเป็นคำเตือนร่วมนะครับจากกระทรวงต่างประเทศกระทรวงการคลังกระทรวงพาณิชย์และกระทรวงความมั่นคงแห่งมาตุภูมิเตือนภาคธุรกิจที่มีการทำธุรกิจในจีนให้ระวังกรณีการละเมิดสิทธิมนุษยชนโดยเฉพาะกรณีในเขต มณฑลซินเจียงซึ่งเป็นที่อยู่ของชาวอุยกูร์ผู้นับถือศาสนาอิสลามนะครับว่าทางรัฐบาลจีนมีการดำเนินมาตรการหลายอย่างเป็นแคมเปญด้วยซึ่งออกมาแล้วเป็นลักษณะการแบ่งแยกชนชั้นมีการกีดกันชนกลุ่มน้อยไม่ว่าเฉพาะชาวอุยกูร์นะครับมีชาวคาซัคแล้วก็ชาวคีกิสด้วยโดย เรื่องนี้กลายเป็นประเด็นมากขึ้นเมื่อวันพุธที่ผ่านมาทางสำนักงานศุลกากรและการป้องกันชายแดนของสหรัฐหรือ CBP เพิ่งสั่งห้ามการนำเข้าผลิตภัณฑ์วิกและ
อืม
เครื่องประดับ ผมมูลค่า 800,000 ดอลลาร์ที่ส่งมาจากบริษัทแห่งหนึ่งซึ่งอยู่ในมณฑลซินเจียงเนื่องจากสงสัยว่าเป็นผลิตภัณฑ์สินค้าที่ผลิตโดยแรงงานที่ถูกคุมขังหรือแม้กระทั่งแรงงานที่ถูกบังคับให้ทำงานโดยไม่รับค่าจ้างทำงานล่วงเวลานานด้วยซึ่งทาง รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศของจีนออกมาตอบโต้เรื่องนี้บอกว่าสหรัฐไม่ควรมาแทรกแซงกิจการภายในของจีนอะไรที่เกิดขึ้นในมณฑลซินเจียงก็เป็นเรื่องของภายในในประเทศเท่านั้น ในส่วนของประเด็นการทารุณกรรมต่างๆของชาวอุยกูร์หรือว่าเรื่องของชนกลุ่มน้อยนั้นมีรายงานของสหประชาชาตินะครับบอกว่ามันมีค่ายที่แบบกักคนราวๆ1ล้านคนอยู่ในมณฑลซินเจียงจีนก็บอกว่ามันเป็นศูนย์ฝึกแรงงานอันนี้ก็แล้วแต่ท่านจะเชื่อหรือเปล่านะครับจากเรื่องของอเมริกาและจีนเราไปต่อกันที่อังกฤษนะครับเป็นเรื่องของผู้พิพากษาอังกฤษที่ปฏิเสธคำร้องขอของรัฐบาลเวเนซุเอลาต้องการเบิกทองคำมูลค่ากว่า 1,000 ล้านดอลลาร์ที่ฝากไว้ที่ธนาคารกลางอังกฤษเหตุผลเดียวคือธนาคารอังกฤษยึดถือจุดยืนตามรัฐบาลอังกฤษที่มองว่ารัฐบาลของประธานาธิบดีนิโคลัสมาดูโรนี้ไม่ถูกต้องผู้นำประเทศที่แท้จริงควรจะเป็นผู้นำฝ่ายค้าน ฮวนไกวโดมากกว่าเพราะฉะนั้นคำร้องขอนี้ตกไปครับทั้งที่เวเนซุเอลาพยายามอ้างว่าต้องการทองคำนี้ไปช่วยแก้ไขปัญหาการระบาดของโควิด -19 แต่ว่ารายงานบอกว่าทาง คุณไกวโดเนี่ยบอกว่าไม่ต้องการให้ทองคำนี้ตกไปถึงมือของประธานาธิบดีมาดูโรตอนนี้ก็เลยทองคำยังอยู่ที่อังกฤษต่อไปแต่ว่าทางเวเนซุเอลาเองก็บอกว่าการที่มาปฏิเสธอย่างนี้จะทำให้ความพยายามในการช่วยเหลือประชาชนเนี่ยจะยากลำบากมากขึ้นประชาชนจะเป็นผู้ที่เดือดร้อนมากกว่าแล้วจะมีการอุทธรณ์เรื่องนี้ต่อไปนะครับปิดท้ายเป็นเรื่องของความคืบหน้าการสืบสวนคดีกองทุนฉาว 1MDB ของมาเลเซียนะครับทางกระทรวงยุติธรรมของสหรัฐ ให้ข่าวว่ากำลังพยายามสืบหาหลักฐานเพิ่มเติมในการแก้ปัญหา คดีนี้ซึ่งสิ่งที่หาอยู่ตอนนี้คือภาพศิลป์ซึ่งเป็นงานของศิลปินชื่อก้องโลกอย่างคลอดโมเน่และแอนดี้วอร์ฮอลรวมทั้งอสังหาริมทรัพย์ในกรุงปารีสซึ่งประเมินมูลค่าของทั้งหมดนี้อยู่ที่ประมาณ 96 ล้านดอลลาร์นะครับซึ่งรายงานข่าวบอกว่า
อืม
ทางกระทรวงยุติธรรมสหรัฐพยายามช่วยมาเลเซียแล้วก็จัดหา ทุกอย่างเพื่อตามหาทรัพย์สินที่เกี่ยวข้องกับคดีนี้ จนถึงวันนี้ สามารถตามกลับมาได้เป็นสินทรัพย์มูลค่ารวมเกือบ 1,100 ล้านดอลลาร์แล้วแต่ว่ามูลค่าเต็มเท่าไหร่เราก็ยังไม่ทราบคดีนี้ก็เดินหน้ามาหลายปีนะครับก็นี่คือเหตุการณ์ล่าสุดทั้งหมดจากภาคธุรกิจนะครับ
ค่ะขอบคุณมากค่ะคุณนพรัตน์ค่ะเรากลับไปที่ประเด็นสังคมอเมริกันกันดีกว่า
อืม
เพราะว่าในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยหลายฝ่ายจับตาบอกว่าคนหนุ่มสาวนี่แหละที่เป็นต้นตอที่ทำให้เกิดการระบาดของโควิด -19 อีกครั้งหนึ่งในประเทศซึ่งปรากฏว่าในช่วงนี้ก็เป็นหน้าร้อนนะคะวัยรุ่นก็อยากจะออกไปพักผ่อนอยากจะออกไปปาร์ตี้กันบ้างปรากฏว่าก็มีวัยรุ่นอเมริกันจำนวนมากในแอลาแบมาทางตอนใต้ของสหรัฐเนี่ยทำ
อืม
challenge ก็คือเป็นกิจกรรมอะไรท้าทายขึ้นมาอย่างหนึ่งเป็นกิจกรรมแผลงๆแหละเกี่ยวกับการจัดงานปาร์ตี้ที่จะเสี่ยงอันตรายต่อการติดโควิด
อืม
-19 ในคนหมู่มากซะด้วยเกิดอะไรขึ้นคะคุณณัฐพลคะ
ครับใส่เสื้อผ้าอย่างนี้ไม่ได้ว่าจะไปร่วมปาร์ตี้กับเขานะครับแต่ว่า
<laughs>
จะนำเสนอข่าวที่ว่าเมืองแห่งนี้เนี่ยในรัฐอลาบามาซึ่งอยู่ทางใต้ของสหรัฐนะชื่อเมืองทัสคาลูซานะเป็นเมืองใหญ่อันดับ2ของรัฐก็คือมีประชากรมากเลยทีเดียว
อืม
วัยรุ่นเกิดความคึกคะนองจะว่าอย่างนั้นก็ได้นะฮะ
ค่ะ
challenge ของเขาก็คือว่า จัดงานปาร์ตี้แล้วก็บอกว่าถ้าใคร ติดโควิด -19 เป็นรายแรกรับรางวัลไปเลยนะฮะ เป็นข่าวลือหนาหูมาพักหนึ่งจนเจ้าหน้าที่ของสภาท้องถิ่นนั้นต้องเรียกผู้เกี่ยวข้องทั้งแพทย์
อ้าว
บุคคลที่เกี่ยวข้องกับ การบรรเทาสาธารณภัยมายืนยันข้อมูลปรากฏว่ามีจริงนะคนจัดนั้น จัดงานปาร์ตี้ลักษณะนี้ด้วยการ เก็บ ค่าตั๋วเข้าร่วมงานแล้วก็เป็นคล้ายๆกองทุนสำหรับผู้ที่ติดโควิด
อืม
คนแรกนั้นก็จะถือว่าพูดง่ายๆว่าให้รางวัลกับการติดโควิดนะ
โอ้
โอ
เจ้าหน้าที่ก็ส่าย
้
อืม
หน้านะแล้วก็บอกว่าจะต้องดำเนินการกับเรื่องนี้ เมืองนี้เนี่ยเป็นที่ตั้งของมหาวิทยาลัยด้วยเพราะฉะนั้น
อืม
จะต้องมีนักเรียนนักศึกษานะฮะจำนวนมาก มหาวิทยาลัยก็คือ University of Alabama อยู่ในเมืองแห่งนี้
ครับ
ตัวเลขของผู้ติดเชื้ออลาบามาอาจจะไม่ได้เยอะเท่ากับนิวยอร์กแต่ว่าก็หลักหมื่นคือ 39,000 เสียชีวิตไปแล้ว
ค่ะ
1,000 คนนะฮะ
ครับ
ก็เรียกว่าเจ้าหน้าที่ก็ไม่นิ่งนอนใจหลังจากได้ยินข่าวลือก็
โอ้
ตรวจสอบหาความจริงแล้วก็พยายามที่จะสกัดพฤติกรรมลักษณะนี้ครับ
โอ้โฮก็เป็นเรื่องราวที่น่าติดตามนะคะเพราะว่าถ้าเกิดว่าตัวเลขพุ่งสูงขึ้นอันเนื่องมาจากกิจกรรม Challenge ที่ไม่ควร Challenge แบบนี้ก็ต้องรอติดตามกันใกล้ชิดค่ะว่าตัวเลขจะพุ่งสูงขึ้นหรือไม่นะคะส่งท้ายวันนี้ด้วยเรื่องราวสั้นๆเกี่ยวกับองค์การ NASA บอกว่าผลักดันในการสนับสนุนทีมวิจัยในการค้นพบร่องรอยเทคโนโลยีก้าวหน้าจากดาวเคราะห์ดวงอื่นเขาใช้คำรวมๆกันว่า Techno Signature สัญญาณหรือสัญลักษณ์ใดๆก็ได้ที่เกี่ยวกับเทคโนโลยีที่รุดหน้าซึ่งมาจากอารยธรรมที่ก้าวหน้าของมนุษย์ต่างดาวส่วนรายละเอียดที่น่าสนใจทั้งหมดนั้นนะคะก็ไปติดตามกันได้ในเว็บไซต์
อืม
voathai.com นะคะแล้วก็ทาง Facebook Instagram YouTube VOA Thai เรามีพอดแคสต์แล้วด้วยนะคะเข้าไปค้นได้ใน Google VOA Thai Podcast นะคะวันนี้ขอขอบคุณทั้งสองท่านคุณนพรัตน์และคุณรัฐพลที่มาร่วมอัปเดตข่าวรับวันศุกร์แห่งชาติกันแบบนี้นะคะสำหรับวันนี้ลากันไปก่อนแล้วขอบคุณสำหรับการติดตามค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ